หิวรอบดึกนะครับผมขนมจีนขาไก่ลูกชิ้นนะครับผม น้ำยาป่าขาไก่ลูกชิ้น ข้าวผัดแหนมครับอยู่คนเดียวครับหิวครับ หิวก็ต้องหากินครับผม ไม่หากินก็ไม่อิ่มครับผม ตนเนี่ยเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับผม สู้ๆกันไปนะครับผมชีวิต หิวตอนดึกก็หากินนะครับผม สั่งเดลิเวอรี่มากินนะครับผมเนี่ย สมัยก่อนนะอยู่บ้านป่าไปร้านค้านะ โอ้กว่าจะเดินไปถึงต้องผ่านสวนป่าสวนยางสวนปาล์มกว่าจะถึงร้าน เจอสัตว์สารพัดไปหมด สัตว์เลื้อยคลานเอ่ยหมาไล่กัดเอ่ย เดี๋ยวนี้เหรอ สั่งไรเดอร์เดลิเวอรี่สั่งเซเว่น สั่งมีก็ไปส่งหมดอยากกินอะไร KFC พิซซ่าอะไรมีเดลิเวอรี่ไปส่งให้หมด สมัยก่อนนู้นเดินไปร้านค้าเอ้ยก็ใช้ไปซื้อของทีกว่าจะเดินถึงร้านกว่ากลับมาอีก ไปถึงก็ซื้อไม่ถูกอีก เพราะสั่งอะไรไปถึงร้านลืมหมดพอดีบางทีกลับมาแล้วเขาอยากได้ของจำเป็นกลับไปร้านอีกโอ้เดินกันเหนื่อย เดี๋ยวนี้สบายอยากกินอะไรก็สั่งมาส่งถึงหน้าบ้าน แค่นี้ครับชีวิตสู้ต่อไปครับผม